โดยส่วนตัวนะครับผมไม่แนะนำเพราะว่าถ้อยคำที่พระเจ้าอยากจะพูดกับประชากรของพระองค์ต้องมาจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ว่าถ้าเราใช้ AI สร้างโครงขึ้นมาเนี่ยเกรงว่าไอ้เนื้อหาที่เราจะพูดเนี่ยมาจากการทรงนำของ AI แทน <laughs> มาจากการทรงนำของ ChatGPT อย่างเงี้ยมันคงจะไม่เหมาะแล้วก็ไม่มีพลังมันจะแห้งฟังดูก็รู้บางทีเราฟังแล้วก็ทำไมมันแห้งๆวะ <laughs> เราก็จะฟังออกนะมีข้อมูลเยอะเลยนะมีประโยชน์มากเลยนะแต่ว่ามันไม่แตะต้องจิตวิญญาณฮะดังนั้นโดยส่วนตัวผมไม่แนะนำนะครับสำหรับคนอื่นไม่เป็นไรเนาะคนอื่นแต่ละท่านก็คงมีวิจารณญาณเองแต่พวกเราแล้วกันพวกเราถ้าเราจะสอนหรือจะเทศนาหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้เราใช้มันเป็นเฉพาะเป็นตัวช่วยเพื่อจะหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ลึกซึ้งขึ้นมากขึ้นละเอียดขึ้นในบางเรื่องที่เราสนใจอันนั้นจะดีกว่าอย่าให้มันบังอาจมาสร้างโครงในการสอนให้กับเราไม่ได้อันนั้นเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระองค์จัดเนื้อหาดีกว่าว่าควรจะพูดเรื่องนี้และไม่ควรพูดเรื่องนั้นนะอย่าให้มันมา คุมเราก็คือสรุปง่ายๆนะครับก็คือว่าใช้ AI เนี่ยเป็นลูกน้องอย่าใช้มันเป็นเจ้านายก็คือใช้เป็นลูกน้องคือว่าเราอยากได้อะไรก็ไปบอกให้มันหามาให้หน่อยใช่ไหมเจ้านายมันจะสั่งเราว่าเราควรจะพูด1 2 3 4 5ดังต่อไปนี้แต่ว่าถ้ามันเป็นลูกน้องคือว่าเราจะอยากจะพูด1 3 7เนี่ยนะให้เองไปหาข้อมูลมาหน่อยสิ ว่าอันนี้นี่มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้จะมีประโยชน์มากกว่าครับดังนั้นในทางอาชีพต่างๆอาจจะใช้ได้ละเอียดแต่ว่าในฝ่ายวิญญาณผมเสนอว่าให้มันเป็นลูกน้องเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหัวหน้าที่จะนำว่าเราควรจะสอนอะไรหรือพูดอะไรแล้วก็ใช้เครื่องมือเหล่านี้เหมือนกับการใช้ Google เพื่อจะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างในอดีตที่ผ่านมาเราก็ทำแบบนั้นแหละนะครับดังนั้นก็ไม่สูญเสียการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขณะเดียวกันก็ได้สามารถใช้เทคโนโลยีที่สมัยใหม่ขึ้นเพื่อจะช่วยเราได้ความรู้ที่กว้างขึ้นลึกขึ้นได้ครับ